สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คนะครับ US Originator นะครับ Windjammer ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็นหัวแจ็คนะครับ แบบนี้เลย แต่ผสมสารด้วยเหมือนกับพวกอีล่านะครับ ก็ยิบลึกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Originator นะครับ คือพื้นเคลือบเงาขอบผ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แนวแปลกๆพวกนี้ญี่ปุ่นมีเยอะนะครับ ข้างหลังปั๊ม US Originator นะครับ โลโก้สามเหลี่ยมสีดำนะครับ ก็ตัวนี้ได้สามดำด้วยนะครับ ข้างในก็ปั๊ม US Originator นะครับ พร้อมโลโก้นะครับ ตอนนี้รับสั่งญี่ปุ่นในราคาพิเศษมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ปกติก็อยู่ประมาณ 5,900 ตอนนี้เหลือ 3,000 กว่าบาทนะครับ <coughs> พื้นดำด้วยนะครับ ตัวนี้ 9,900 เยน 9,900 เยนนะครับ อยู่ประมาณ 3,800 ประมาณนี้นะครับ ใครชอบรีบเลยนะครับ ดูพื้นสูงนะครับ ไม่พื้นบางนะ ยังไงผมฝากด้วยนะครับร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ